ເທົ່າใดก็
500 บาท
500 บาท 350,000 กีบ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC หมดสู่คู่สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องน้ำสาวลาวเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดต้นข้าวเย็นเนาะ ลมวอยๆ พี่น้อง อากาศดีดีเนาะ ฝนบ่ตก 2-3 มื้อแล้วเนาะจ้า คลิปวิดีโอนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าคั่วงัวตกพูดขายเนาะจ้า ในราคาพูดหนึ่ง 500 บาท หรือว่าถ้าเป็นเงินลาวก็ 350,000 กีบเนาะพี่น้อง พู้นอยู่บ้านหลังพู้น เขาเจ้าเอางัวมาคั่วขายเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันทุกคน บรรยากาศสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า
หนังกับเครื่องในมันเด้อ
ใหญ่สุดแม่นบ่
เออ ใหญ่สุด ตกเลยเนาะ กินเนาะ
ขาดช่วง มันขาดช่วง
เบิ่งเด้อ ไปเด้อ
เบิ่งเด้อ
ตาไว้เสีย
ตาดีได้ ตาร้ายเสีย
ตาดีได้ โอ้ย ตายเอาข่อยนึกว่าเห็นมาเลย
เด้ ถ่ายเอาอยู่
เขานำแน่มาเลย ไปดังของเขาเลย
มาเบิ่งเรื่องว่าไผเสียบัดนี้
เออ งัวไปเสียให้พี่เด้อสิ
เออ
เอาเรื่องบ่
เอาก่อนมามึงอ่ะ
ยกมาอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ย มึงเอาก่อนมาผู้หญิง โอ้ย กูโทรศัพท์กูถ่ายข้างในว่ะ บ่รู้ว่าเนี่ย
บ่แม่นน่ากินปานใดนะ แต่ว่าน่ากินเงี้ย น่ากินเนาะ
แพนด้ามาส่งเบียร์ ยังให้คนอื่นกินก่อนอยู่เนาะ
บ่ได้
ทำกันลูก
บ่ได้ กันเลยเนาะ ต้องผู้หญิงต้องกินก่อน
อะไรได้ไหมเนี่ย
กลัวเรื่องมัน
ลาย คือท้องลายลูกหน่อยว่า คือท้องผู้หญิงท้องลาย ท้องผู้หญิง
ท้องลายแซ่บ ขาลายบ่แซ่บ
หาเรื่องข่อยคือเจ้าเด้อ
เฮ็ดว่าเฮ็ดเจ็บๆ หรือ 18 ตัว
ขาลายแต่มันหยาบ คนท้องลายแต่มันบ่หยาบ
หาแล้ว
คือไว้เด้อพูดได้มันใหญ่
สวยเด้อ
นั่ง
พูดได้มันใหญ่มันงาม
อำโพงเด้อ เพราะว่านั่งเผาคักไปเมื่อเปิดลงแล้วเอ้า บ่เอาพูดนี่ก็ดีเลย
มีชุดหนึ่งมาถึงว่านี่ได้กระดูกลังอันเดียว ข้อมือนี่แหละ
มีแต่สิ
เล่มาเชียร์พอเท่ากระดูกมันใช้ตุ่มปืนจังเลยเดี๋ยวเครื่องเล่ตัวเองมาปั้นเนี่ย
มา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 ขอเฮ็ดให้มา
หน่อยเนาะ อะไรตัวนี้เอา อะไรตัวนี้เอา
อยากแห้งจะบ่เทิง
เนาะ
เกี่ยวกับเลือด
ก็เลือด เมาแล้วบ่
บ่เดียวเมาเพียง กำลังกิน
เด้อเบิ่งเอาเด้อตัวมันงามก็เอา
พูดเท่าไหร่ก็
500 บาท
500 บาท 300,000 เท่าไหร่
350,000
345,000แม่นบ่
สี่หาก็ได้
300,000
350,000แล้วเงินกีบเนาะ
เงินบาทละ500เนาะ
เก็บอีกเด้
เงินบาท500เงินกีบ 350,000 กีบ
ติดไปแต่มันนะ
เห็นไหมเรื่อยเห็นไหมเห็นไหม
ตีเลย
ตาดีได้ตาร้ายเสียนี่
เอาเงินกีบไปแลกเอาเงินบาท
เออว่ะ
ต่างกันแฮง
ได้เราอยู่เลย
เอาแล้วนะปฏิเสธนะ
ผมปฏิเสธดอกว่าบอก
จับคนนะเขาจับนะ
หอดสาได้ป่ะ
กำลังตกพูดอยู่
นี่ตอกสี่
เจ้าบ่ฮู้จักว่ามันลุกตัวนั้นมันลายนะ
เนาะ
เด้อแม่นได้เด้ตัวนู้นๆเลยสิบ่อยากอันนั้นจักเทื่อ
เออจะปานนังบ่
เออจะนังอะไร
ก็ปอดเรื่องเดียวเขาวิบากได้คือเว้นกลางคืนแค่นั้น
มีบ่อยซ้อน
นี่ครบแล้วบ่นี่
เอาอีกตืมให้อีก
ยันเปิดถือขี้เบียงนี่กว่านะ ขี้เบียงนะ งานลาบ ขี้เบียง
ล้างก่อนเนาะ
โอ้ไปล้างได้
บ่แซ่บบ่
มันบ่นัววะ เสียความนัว
โอ้ก็ล้างมา เฮ้ยเฮ้ยก็ยังบ่สะอาดแม่งบ่ล้างก็บ่แซ่บเด้อ
งัวเผาหรืองัวเพียงเกาะ งัวเผาเด้อจ้าบ่แม่นงัวรอกเด้อพี่น้อง
เผาสิ่งเยอะๆแซ่บ
ติดอันนี้ มันคือลูกกว่าไผกว่ามัน
ที่ตอน
ทางนั้นก็เป็นกระดูกนะคะ
ตาเครื่องต่างหากนะเด้อ
จักแล้ว
จักสิพิษ
ดึงเรื่อยเลย
นี่ตาเครื่องกันหน่อย
จัก
ย่อกันไม่ได้ได้ ผักไว้เนาะ กินมาก็ได้ ที่บ่เรือยังจะอยู่
กระดูกมันก็ใช่แต่กระดูกอันนี้
ที่ครบหรือว่าบ่
ต้มกระดูกมันกินเกลือต้มหามันก็ยังอยู่ มาเมื่อก็ยังอยู่นี่แหละ
มองหาอยู่ใกล้
เลือกแล้วบ่ กองไหนเบิ่งแม่นเด้อ
กองไหนครับ
กองไหน
เมื่อไรแต่ปังก็เป็นหนาเมียแท้เฮ้ยผมว่าอยู่
แสดงว่าของคอยยังเดิมอยู่เนาะ
กินแล้วว่าด้วยเว้ยมึงตายแล้ว
กินทั้งไววันเลยเว้ย
มาตะกี้กูเป็นนี่นะว่ามาที่เซ่ว่ะ
โอ้ยย่อมันเลย
ยอแน่นี่
อยู่คู่ผีหน่อยนะ อยู่คู่ผีหน่อยนะ
เอ้า นี่แหละ ตอนมานะ ตอนมามัน
เพราะว่าซึ่งมึงคือว่าจะซ้ำกันเหมือนอยู่นะ ว่าปาดคนเดียวก็ เอาได้แล้วบ่นี่
ย่างกระดูกเด้ เอากระดูก
เอา
เอาแล้วนะบ่ฮีนให้ดอกนะใส่สุด
ฉีกชิ้นยังดิบอยู่
เอาไปทางก่อนนี่
ยังดิบอยู่ หา ยัง ชิ้นดิบ
สูงได้มันบอกใจพี่ผมสูง
โอ้นัวเว้ยสีมันนี่
ข้างอีก อันนึกว่า
ฟ้องก่อนเด้อ
ร้อนเสียงไว้นะ แต่ตู้เย็นไว้
เอาตัวนี้เด้อ เวลาเต็มแล้ว
ใจ
เย็น
แล้วยังปิ้งอยู่
เฮ้ย ไม่เห็นเอาเลย
ปาร์ตี้เฮ็ดเอาว่าเขาตืมให้เมื่อส่งหมดเพื่อนแล้วประมาณ2 ชั่วโมงเอาขึ้นมาส่ง
เอาไปแล้วเถื่อ
เพราะว่าเฮา
ไปแท้ในแม่
ว่าพลังมันได้ผู้ใดสามตอนก็โอเคแล้วขนาดได้ฉีด
มันมีเฮาปันกันว่า
ดีไปกินไหนฮะเจ้านี่ไม่ฮะยังเบียร์
มื้อนี้เขาจ่ายมื้อหน้าเจ้าบ่จ่ายเนาะ มันว่าเป็นงัวเจ้า
นี่จะจ่าย
มื้อนี้เขาจ่าย เอาเลยบ่ให้เจ้าจ่าย
เปลี่ยนกันจ่ายบ่นี่
ต้นหนาละคอยที่จ่ายวะ
บ่ได้งัวเพิ่นเองนี่ ว่าได้เอามาจำมาได้หัวเขา
สีงัวรีบทันละสุก
ได้บ่ผม
จกไปโลดจกไปโลด
จ่ายใช่เบิดนะ
ใช้เมื่อโลด
จับละลายย่านมันบาดมือ
ใส่รถ
ให้จับหลายจับหลายมันสิเนี่ย ลบไปเลย
ไม่เอาหรอก
นี่ผิดราคาถึง
แรงเลยนะหามือหาก่อน
เอาไปแก้มเอาไปแก้มเอาไปปิ้งแก้มเบียร์ก็ยังร้ายหนึ่ง
เอา
อ่าเลย
เบิ่งคือจังยืนเบิ่งแต่ทุกที
เอาไปเอากันบ่
เออข่อยว่าพูดของข่อยนะ
เขาจะเลือกเอาเลยแล้ว
เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วไว้จะเอาพูดอะไรก็จับเอาบัดนี้ ตัวใดมันลายก็เอาพูดมาเออแป๊บนึงมึง
เกี่ยวกับตับอยู่บ่เสียทุกอย่างนะ
พวกคุณเอาสินะจะพาว
ตัวนี้คือเป็นตับว่ะ
มึงเนี่ยพวกคุณเอาสินะ
เอาซีนกับพ่อแหละ
ตับใหญ่อยู่ ตับใหญ่
สอง
ตอนใหญ่กู
นี่ตอนไงนะ
เอาแม่คุณน้อยเจ้าโลดนะ
มาแลเขี้ยมรอด
นี่คุณเอากอง ลูกบอกไว้ นี่กองอะไรก็ได้ทุกอย่างครบเอานะ
เอาใหม่ไปมาใส่เนี่ย โลนะ
ขายเอานะ
กันก็ง่ายอยู่เออ
ใช่บ่
นะทำกัน
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่หน่อยแต่กินของนั่นแต่บ่มีทาง
เขากันยี่กิน
นี่แหละ
เอออย่างเงี้ยยินคุณวันว่าแม่ครับมาคุณวันถามว่า
โอเคมันจะโอเคจะบอกบ่บอกจ้ะ เอาเลยคือเฮียวะ
ร้านแล้ว
ไปตัวนี้
เอาใส่ถุงไว้เลยนะ
เออเอา
โอ้โอ้โอ้
เอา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 มาซอยซอยแม่
ของแท้เด้อ
ซอยซอย
เฮ้ยกินให้เบิ่ง
อืม
ของแท้พี่น้องแซ่บ
เอาเอาเอากินนะแม่มันนี่
กินที่นี่
เอาเจ๊
ขาได้หัวนี่ ขาดแต่ตับเด้อ พ่อคือเอาตาว่า
ตับเบิดแล้ววะ ตับเบิดแล้ว
ตับเขาใส่ผู้เพิ่นแล้ว